เออเออโอเคได้ประมาณ
เล่าถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลทั้งสองรางวัลหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็พูดถึงรางวัลแรกก่อนละกันค่ะ นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ ก็จริงๆแล้วเคยบอกกับน้องฟิล์มไปว่ารางวัลของของน้ำตาลของฟิล์มแล้วก็ของทีมทีมงานทุกๆคนนะคะ จริงๆ คือการได้เห็นที่เราสามารถเอ่อถ่ายทอดผ่านศิลปะการแสดงเอ่อสามารถนำไปเปลี่ยนแปลง แล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ ตรงนั้นเราคิดว่ามันเป็นรางวัลที่ดีที่สุดในฐานะนักแสดงแล้วแหละ แต่ว่าในวันนี้นะคะน้ำตาลก็ต้องขอบคุณทาง Y Entertain Award สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่คัดเลือกน้ำตาลให้ได้เข้ารอบ แล้วก็ให้ได้รางวัลนี้ด้วย ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วทาง partner ของเราล่ะคะภูมิใจในตัวพี่เขายังไงบ้าง
ภูมิใจแล้วก็ โอ้จะร้องไห้
<laughs> อย่าเพิ่ง
ดีใจดีใจดีใจกับพี่มากๆแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่เสมอนี่คือสิ่งที่พี่สมควรจะได้รับคือสิ่งนั้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จริงๆ อย่างที่บอกว่าขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักแสดงทุกๆคน น้องฟิล์ม partner ที่ดีสำหรับน้ำตาลมากๆ รวมไปถึงบ้าน จี เอ็ม ที วี แล้วก็ Snap ยี่สิบห้า นะคะ ที่ทุกคนช่วยกันรังสรรค์ซีรีส์เรื่องพลูโตนิทานดวงดาวความรักนี้ขึ้นมา ก็จริงๆ เราก็แอบอยากตอนแรกแอบอยากตลกบนเวทีว่าแบบ เออ ถ้าแบบอุ๊ย ถ้าใครสงสัยว่าทำไมน้ำตาลถึงได้รางวัลนี้สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ แล้วตัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าตอนเนี้ยคนชื่นชอบเราสองคนมากเลย เรารู้สึกแบบ ค่ะ
ก็ดีใจแหละที่ที่ที่เรายังยังคงอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าจากแรง
ค่ะ
support ของทุกๆคนรวมไปถึงรางวัลนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รักที่เราเป็นตัวของตัวเองและที่สำคัญขอบคุณที่รักในอาชีพของน้ำตาลกับฟิล์ม
ค่ะ
ขอบคุณที่รักในงานแสดงของเราทั้งสองคนนะคะ มันทำให้เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแล้วก็อย่างมีความสุข
ไม่อยากร้องไห้อยากร้องไห้
บอกเร็วรู้สึกยังไง
ก็คิดเห็นเหมือนพี่แล้วก็ยังคิดเหมือนวันแรกที่ เอ่อเลือกทำงานกับพี่ก็คือขอบคุณทุกๆการสนับสนุนของแฟนคลับทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจจากทุกๆคนที่มีให้ค่ะทั้งพี่น้ำตาลแล้วก็ตัวน้องฟิล์มเองก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ทำให้เราได้มาอยู่ใน Community จี แอล นะคะ ก็เราสองคนก็ยังยืนยัน จริงๆ ไม่ว่าจะในบทบาทไหน ไม่ว่าจะเป็น จี แอล หรือเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เล่น จี แอล เราก็จะทำทุกอย่างให้เต็มที่ รวมไปถึงเราพร้อมที่จะยกระดับ จี แอล ให้ไปได้ไกลกว่านี้ ไป worldwide ไปทั่วโลก ให้ทุกคนได้รู้จักความงาม แล้วก็ความรักอีกด้านหนึ่งของโลกใบนี้ด้วย
แล้วผลงานใหม่ๆของเรามีอะไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็มี Girl Rules นะคะกฎหลักห้ามรักเธอที่ตอนนี้ก็ได้มีการ fitting ไปบ้างแล้วแล้วก็
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปไปบ้างแล้วเดี๋ยวจะมีการเวิร์กช็อปเพิ่มแล้วก็เปิดกล้องตามลำดับค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยฝากผลงาน
ฝากผลงาน
อีกรอบหนึ่งค่ะทั้งหมดเลย
ที่ของ
ค่ะ ก็ฝาก Girl Rules นะคะ กฎหลักห้ามรักเธอนะคะ ก็น้ำตาลก็เล่นคู่กับน้องฟิล์มนะคะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆอีกก็จะเป็น New Love แล้วก็บิวบิมนะคะ แล้วก็ยังมีงานแฟนมีตต่างๆ รวมไปถึงคอนเสิร์ตของ Blood Blossom Fan Fest นะคะ ที่กำลังจะไปจัดขึ้นที่ต่างประเทศนะคะ
ต่างประเทศ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามความสนุกหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยว
อินเสิร์ต
ค่ะ
insert กล้อง
ตอนแรก มีความเรื่องอะไรบ้าง อืม
ภาพนิ่งข้างหน้ากล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
หัวกลับไป น้องไหน
โทรศัพท์กล้องนี้อีกทีนะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามอันนี้ต่อนะคะ